เก็บเห็ดหูหนูกันพี่น้อง เอาถอนยากแต่ว่า โอ้ยเบิ่งหากมันพุ่นน่ะ ขึ้นมากับทราย ถอนแบบนี้เลย อันนี้ดอกใหญ่ เขาเรียกเห็ดหูหนูนะคะ ค่อยเรียกเองแหละ จริงๆเขาก็เรียก Korvatsieni ภาษาฟินแลนด์นะ บางคนเขาก็เรียกเห็ดสมองวัว มันคือสมอง เอา โอ้ย เดี๋ยวต้องไปตัดขาแล้วก็ปัดทรายพี่น้องเออเบิ่งมันดีอยู่ เอา ตรงนี้เดี๋ยวมันเอาใหม่ เดินนิดนึง เต็มถังเหรอเห็นบ่น่ะ อันเห็ดอะ อยู่ข้างบ้านพักตากอากาศจ้ะเขาตัด เขาตัดต้นใหม่ไหม ปีที่แล้ว ปีนี้มันก็ขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นทั่วไปเด้อ ป่าเห็ดเป็นแบบนี้ นี่เลย อยู่ใต้งาใหม่ก็มี เดี๋ยวไปเลาะก่อน เดี๋ยววันนี้ไปไปบอกลูกค้าก่อนว่าพรุ่งนี้จะเลาะหาเห็ดละ หาตังก่อนพี่น้องเลย ถ้าอย่างเงี้ยมันไอ้นี่แล้วเราก็จะไม่เอานะ มันไหม้แดด โอ้สิไปเอาได้ได้ได้ไปเอาในหลุมนะเห็นบ่ดำๆนะ เนาะ เยอะเยอะพี่น้องเอ้ยถังเดียวไม่พอใส่ เดี๋ยววันหลังมาเก็บใหม่เนาะแค่นี้ละค่ะมอยๆ